สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ เราวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Versys X สามร้อย รถคันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ของแต่งจัดมาเต็มนะครับ บอกว่าพร้อมลุยเลยนะครับ กล่องหลังก็มีให้ ชิวหน้าก็มีให้นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากทราบว่ารถคันนี้จะเลขไมล์เท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าเหล็กหลักพันเท่านั้นนะครับ มา มาชมเลยมา รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งเพียง แปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรแท้นะครับ นี่มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับ โอ้โห กุญแจให้มาครบถึง สอง ดอกนะฮะ คันนี้มีอะไรบ้างของแต่งก็คือนี่ครับ มีการ์ดแฮนด์แต่งนะครับ จากอาร์เซบิทนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม คันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมอยู่นะครับ สภาพเดิมสวยป้ายแดงครับคันนี้ นี่ครับมือเบรกครับ ไม่มีคดไม่มีงอประกับคันเร่งนะครับ ตัวสือไม่มีเลือนรางเลยนะฮะ คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังจาก Rockstar ก็มีมาให้ด้วย เบาะนั่งเดิม นะครับ สวยงาม อันนี้อาจจะบอกอันนี้เป็นเบาะเจลด้วยนะครับ ต้องบอกว่าช่วยในเรื่องของการรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีทำให้ไม่เมื่อยไม่เจ็บตูดนะฮะ นี่อันที่สำคัญครับด้านหลังครับให้กล่องแต่งด้านหลังนะครับ จากไหนเอ่ยยี่ห้ออะไร จาก kawasaki เบิกศูนย์พร้อมกับ rack ด้านท้ายมาให้เรียบร้อยนะฮะแบบนี้เลย ด้านหน้าครับต้องบอกว่าโดดเด่นด้วยชิวหน้าแต่งนะครับ แล้วก็มีนี่มีบาร์จับ จี พี เอส มาให้ด้วยนะครับ นะฮะในส่วนของโคมไฟด้านหน้าจะคงเป็นโคมไฟด้านหน้าเดิมเป็นแบบหลอดไส้นะฮะไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับนี่ให้มาถึงสองคู่เลยนะครับบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะครับยางหน้าหลังเต็มๆเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์นะฮะ จานเบรกด้านหน้าครับนี่เป็นแค่รอจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย คาลิปเปอร์ด้านหน้าจากนิชชินนะครับเห็นไหมฮะไม่มีระลมรอยสไลด์นะครับ อันนี้ครับนี่กาดหม้อน้ำแต่งนะครับแล้วก็คอท่อด้านหน้าเดิมครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้านะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นนะหน้าเครื่อง แห้งใสไม่มีหยดเยิ้ม นะครับตัวฝาวาล์วด้านข้างนะครับไม่มีรั่วซึมแชงเครื่องต่างๆอยู่ในอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับนี่ฮะ นี่ตัว ตัวนี้ที่ที่ห่อหุ้มเครื่องด้านข้างก็ไม่มีแตกหักนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยนะครับพักเท้าไม่มีไม่มีแตกหักด้วยเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันนะฮะ นี่ครับโอ้โหนุ่มเงียบมาก นุ่มเงียบจริงๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะครับแล้วก็จานเบรกด้านหลังเต็มๆมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ นี่ล้อหน้าหลังครับขอบล้อไม่มีดุ้งนะครับสีไม่มีลอกล่อนนะครับแล้วก็ตัวยางนะฮะ เป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์เต็มๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่าบั้นท้ายคันนี้เดิมๆครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับไม่มีเสียศูนย์ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับมา มาในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้างครับคันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับขาวๆใสๆแบบนี้เลยนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบขาตั้งคู่ก็มีมาให้ด้วยนะครับตีนเป็ดนะครับนี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถสไตล์ touring adventure แบบนี้ นะครับแคงเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับฝาวาล์วต่างๆนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับดูได้เลย แห้งๆนะครับหน้าเครื่อง หน้าเครื่องแห้งใสนะครับสีเดิมไม่มีลอกล่อนไม่มีหยดเยิ้มนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับนี่ มาตรฐาน Thundersuperbike พระรามห้าของเรานะครับแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยหินเลยนะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้ Versys X สามร้อย ปีสิบแปดพี่ตีให้ไปเลยคันนี้ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่หาอยู่สำหรับคันนี้ครับบอกเลยว่าต้องรีบมาแล้วตอนนี้ครับเหลือเพียงคันเดียวในร้านเราเท่านั้นครับใครหารุ่นนี้อยู่สีนี้ต้องมาจัดครับ Thundersuperbike พระรามห้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ